สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่สวยๆ อยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ในเขตตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 13 ไร่ เราขายกันไร่ละ 145,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้มาถึงหน้าแปลงที่แล้ว เดี๋ยวทิพแพนกล้องไปให้ดูนะคะ หน้าแปลงที่ดินของเราเป็นถนนสาธารณะนะคะ ซึ่งเป็นถนนคอนกรีต รถสวนกันได้นะคะหน้ากว้างโดยประมาณ 8 เมตรนะคะ ด้านหน้าแปลงนี้ที่ของเรายังมีคลองชลประทานนะคะ ที่เห็นนะคะ ที่ดินของเรา เกษตรกรทำอ้อยทำนาเป็นพื้นที่ดินสำหรับทำพืชส่วนผสมได้นะคะ โอบล้อมไปด้วยวิวเขา แล้วก็ มีเพื่อนบ้านเลยนะคะ ห่างจากแปลงที่ดินประมาณ100 เมตรนะคะ ที่ดินของเรานะคะ ติด ถนนคอนกรีตสาธารณะ โดยประมาณ 127 เมตร เริ่มตั้งแต่มุมขวามือของแปลงที่ดินนะคะ หมุดขอบเขตชัดเจนนะคะ ความกว้างตั้งแต่หมุดนี้นะคะ ไปชน สุด ดงอ้อยนะคะ ความกว้างติดถนนคอนกรีตไปโดยตลอดนะคะ 127 เมตร ส่วนลึกๆตั้งแต่หมุดนี้นะคะ ลึกตรงเข้าไปพุ่มไม้ใหญ่เลยนะคะ สุดดงอ้อยนะคะ ลึกไป 122 เมตร มีบ่อเก็บกักน้ำ1ใบนะคะ ไฟฟ้าประปานะคะ ขยายเขตเข้ามาห่างแปลงที่ดินประมาณ 100 เมตรนะคะ เพื่อนบ้านชุมชนก็ประมาณ 100 เมตร ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอ เลาขวัญโดยประมาณ 10 กิโล ห่างอบต.หนองสโหนโดยประมาณ 3 กิโลเองนะคะ แล้วก็ห่าง จังหวัดกาญจนบุรีโดยประมาณ 132 กิโล ห่างเซ็นทรัลเวสเกต 132 กิโลเช่นกัน ใช้เวลาเดินทางถึงแปลงที่ดินประมาณ 2 ชั่วโมง 32 นาทีนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับทำการเกษตรนะคะสำหรับข้าราชการเกษียณนะคะ ต้องการจะ ใช้ที่ทำแปลงการเกษตร อันนี้เหมาะมากนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมแล้วก็จะมีน้ำระบบ น้ำธรรมชาติจากของชลประทานอยู่หน้าแปลงที่เลยนะคะ ค่ะที่ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับ ช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่สวยราคาเจ้าของขายเองบายทิพย์อ่างทองนะคะโอบล้อมไปด้วยวิวเขานะคะ เป็นที่สูงนะคะน้ำไม่ท่วม ห่างจากตัว ตลาดนัดซื้อกินซื้อใช้ห่างจากเซเว่นนะคะ มาถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ 1.5 กิโลเองนะคะ ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อ 0925816638 ทิพย์นะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดและนัดดูแปลงที่ดินได้นะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ